안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง BABYMONSTER กับการบุกประเทศลาวกันนั่นเอง ในทวิตเตอร์นะครับแฟนๆเนี่ยแชร์โมเมนต์ของงาน pepsi ที่ประเทศลาวกัน และ baemon นะครับก็ถูกเปิดโฆษณาขึ้นจอใหญ่ให้แฟนๆชาวลาวเนี่ยได้เจอกันเพียบเลย เสียงกรี๊ดกระหึ่มมากโทรศัพท์เนี่ยยกขึ้นมาถ่ายวิดีโอกันใหญ่เลยนะครับ เหมือนกับว่า baemon เนี่ยอยู่บนเวทีตรงนั้น แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่โฆษณาเท่านั้น แฟนชาวลาวไม่สนนะครับ ยังไงเป็น baemon ขอกรี๊ดไว้ก่อน เพราะนี่คือน้องใหม่มาแรงในตอนนี้ แล้วก็หลายๆคนที่อยู่ประเทศลาวเนี่ยเป็นแฟนคลับ BABYMONSTER กันจริงจังเลยนะครับ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายโฆษณาไม่พอยังกรี๊ดให้อีก พอบนเวทีเนี่ยเขามีการโชว์ cover dance นะครับเพลง BATTER_UP ก็กรี๊ดให้เหมือนกับว่าเป็น baemon มาโชว์จริงๆ กระหึ่มลาวมากๆ pepsi ทำดีสุดๆ แต่หลายๆคนบอกว่าจะดีกว่านี้มากเลย ถ้าหาก pepsi พา BABYMONSTER มาเจอแฟนๆชาวลาวจริงๆ รวมไปถึงแฟนชาวไทยด้วยนะครับ ต้องมานะ ต้องมาให้ได้ บอกเลยว่ามาไทยปุ๊บไปลาวต่อเนี่ยจะต้องปังแน่นอน เพราะว่าใกล้บ้านเราด้วย แฟนๆที่ไทยยังไม่จุใจตามไปที่ลาวกันก็ยังได้ เพราะว่าเป็นบ้านที่อยู่แบบเมืองติดๆกันเลยนะครับ พี่น้องชาวลาวคนไหนกันบ้างที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะครับและเป็นแฟนคลับ BABYMONSTER เนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่สร้างความประทับใจให้ทั้งแฟนๆที่อยู่ประเทศลาวแล้วก็แฟนไทยก็อดเอ็นดูไม่ได้ก็คือการทักทายของ BABYMONSTER ที่เปลี่ยนไปตามแต่ละประเทศ อยู่ที่ไทยโฆษณา baemon เนี่ยจะพูดว่าสวัสดีค่ะนะครับ ครั้งนี้ทักทายแฟนชาวลาว baemon ทั้ง 6 คนพูดคำว่าสบายดี แถมยังพูดชัดด้วยนะครับ เด็กไทยเนี่ยน่าจะสอนภาษาแล้วก็สอนการทักทายแบบประเทศลาวให้ทุกคนใน BABYMONSTER ซ้อมกันไว้ก็สบายดีชาวลาวกันไปเลยหนึ่ง อันนี้เนี่ยได้รับเสียงกรี๊ดแบบดังมากๆ สมมงสุดๆกับการเป็นพรีเซนเตอร์นะครับประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั่นเอง ปังสุด BABYMONSTER กับ pepsi สบายดีชาวลาว คลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.